เฮียวันนี้คนมาเรื่อยๆอยู่นะ
ครับผม
เฮียแล้วสาขาของเฮียอยู่ใกล้นี่ก็มีกี่กี่สาขา
ตอนนี้มี ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศครับ
อืม
เชียงใหม่ พิษณุโลก นครสวรรค์
ครับ
สุราษฎร์ภูเก็ต
ครับ
ตรัง ชลบุรี
โอ้เยอะเนาะ
พัทยา เอ่อ โคราช อุบล
อืม
สระบุรี อยุธยา
โอ้
แล้วก็รอบกรุงเทพก็มีรังสิต
ครับ
มี อ่า สมุทรปราการบางพลีมี
ครับ
อ่า ลาดกระบัง สวนหลวงรเก้าครับแล้วก็สมุทรสาครสามที่ครับ
ครับผม อืม
อ่า
เยอะ เยอะมาก
ยี่สิบครับ นี่นะครับ แจ๋วเลย
เฮียเดี๋ยวให้ผมรีวิวเฮียอยู่ตรงนั้นหน่อย
ได้ครับ
เฮียยืนช่วงไหนโฟกัส ช่วงนี้ป่ะ จะได้เห็นรถด้วย
ได้ได้ครับ
Action ทานในลุคชาไทยนมสด รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่
เอ่อ ชาไทยครับ
ครับ
กินแล้วรู้สึกไทยมากเลยครับ
ครับผม
รู้สึกเหมือนอยู่กรุงรัตนโกสินทร์เลยครับ
<laughs> ครับผม
ไทยมากครับ
ครับผม รสชาติไทยๆนะครับ
ครับผม
มีอะไรอยากจะเชิญชวนให้คนมาเข้าถึงใน Signature Layer Custom Soft Power on the Rock Healthy ยังไงบ้างไหมครับ
แหลมฮะ หลอดแหลมด้วยครับ เออ ต้องมาลองครับ ต้องมาลองครับเฉาก๊วยหนึบมากครับหนึบ
ครับผม ครับผม
เคี้ยวหลายทีหน่อยนะครับ เฉาก๊วยเคี้ยวหลายทีหน่อยครับ
ครับผม ครับผม
ส่วนชาไทยรู้สึก รู้สึกโบราณเลยครับกินแล้วรู้สึกแก่ขึ้นมาอีกร้อยปีเลยครับ
ครับผม
นะครับ โอ้
ขอบพระคุณจริงๆนะครับที่เข้าถึง
โห
Signature
นะครับ
Layer Custom Soft Power on the Rock Healthy
โอ้ยคันไปหมดแล้ว
อร่อยตอบโจทย์เข้มข้นลงตัว เป็นอะไรที่หาความรู้สึกยังไม่ได้ ต้องมาเข้าถึงด้วยตัวของท่านเอง
โอ้
ขอบพระคุณจริงๆนะครับ ที่ เต็นท์รถแสงอรุณออโต้คาร์นะครับ เพราะว่าความรู้สึกดีๆ รอตอบโจทย์ท่านอยู่ในลุคของ
โอ้โห ต้องมาครับ On the Rock ครับ On the Rock ครับ
ครับผมขอบพระคุณจริงๆนะครับเฮียขอบพระคุณคัรับ
คร บ
เฮียได้เนาะ
<chuckles>